สวัสดีครับพี่น้องอู้สวัสดีครับคุณพ่อพ่อแอะ สูบซับซุมเมื่อวานนี่บ่ คุณพ่อ
ครับครับ
อุ้ยน้ำบ่แม่นธรรมดาเด้ครับน้ำ พูดเหรอ
งูเหรอ
ไม่ยังนั่น
งูน่ะ
เย็นเนี่ยเนี่ย
โอ้ยจับคอจับคอเออ
มันอันเดียววิ่ง
วิ่งขึ้นเลยเลย
เดียว พ่อเจ้าของเด้อ
นั่นแหละครับนี่แหละครับ นี่ นี่แหละครับ เหยียด
เอ้า
โอ้ตัวบักไงงูยังพ่อนี่พ่อ
งูเนี่ย
ฮะ
งูเนี่ย
พูดละ เอาได้มาแล้วครับ
ที่ตายแล้ว
งูตะเตียครับแต่ว่างูตัวนี้บ่มีพิษเลยครับเด้อแต่ว่าท้องไข่อิงลิงอยู่ครับอันไปว่าเป็น ครับอิ่มครับ เรื่องบกครับผมอุ้ยปลานี่ก็สิหลายอยู่นี่ ปลาธรรมชาติ พูดแล้วครับ สูบตะมาขึ้นครับ สูบประมาณจักสี่สิบชั่วโมงได้อยู่ดอกนี่ครับ ครับตัวปลาเพิ่งเอาเลย โอ้ตัวนี้ตัวนี้สิได้อยู่ประมาณ ประมาณโลป่ะนี่ โลกว่าเด้อ ครับโลกว่าตัวนี้ครับ เอานั่นออกเอานั่นออก เอาตัวปลามา อ่ะ อุ้ยพูดละ พูดละครับย่อขึ้นอุ้ยพูดละสุดยอดสุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่อขึ้นโซ่กันนะ โซ่โซ่โซ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นนี่แหละผลงานครับโล่โล่ได้บ่ล่ะ ยกนิ้วยกนิ้วครับ สุดยอด นั่นละยกนิ้วเหลียวหน้ามาทั้งพี่นะเดี๋ยวตายไผตัวนี้ <laughs> โอ้ยเนาะนี่ ของแท้ ไปเลยไปยัง เออตัวปลา โอ้ตัวตัวละครับ พ่อปนปนบูดมันได้ครับนี่กันหน่อยคนตัวท่านนี่ก็ได้ ปลาหลายเลยครับพี่น้องแต่ว่าน้ำน้ำพึ่งพึ่งสิบกแต่ว่าก็ต้องให้ ร้อยจักหน่อยครับมันหกครับกะว่าน้ำบ่ให้ให้ปลามาห่มกันอยู่นี่จังสิลงมาเก็บเอาเทีเดียว ครับ ปลาไหลก็หลายเลยครับ บ่อนี่บ่อบ่อตะเกา ในจกหลอกฟ้านี่เราเมื่อนี่ก็มีแตะบ่อนี่แหละครับแล้วก็มูใหญ่ก็มูลบ่พอยะ ครับพนะ <laughs> ขึ้นมาหอดเครื่องผีครับนั่นได้แล้ว ครับเบิ้งเอารถพุ่นละ เบิ้งครับ ปลาอยู่นี่บ่ต่ำก็สามตันพ่อแย่วะ เอ้ย พุ่นข้างบนก็มีครับ ขึ้นมาเลย ขึ้นทั้งปลาย่างก็ก็มีครับพุ่นไปดู ตัวพ่อปนครับพอดี ครับมันบินขึ้นมาครับพี่เพราะน้ำมามันจะบอกมันจะขึ้นสัญชาตญาณของป่าครับ นี่เจ้ากวางเชี่ยพี่น้องเอ้ยผู้จับมีผู้เดียวสิเหลือตนสัตว์ ป่าจังหวัดสามตัน เย็บหาปีนาก็สิวัดแล้วดอกต้องส่ง ผู้ชายก็คือไทยเด้ครับ เอ้า โอ้ผู้ละพี่น้องผู้ละ ปลายังเบิ่งไงนะมันคือมีเกียรติปลาคอได้เนาะ <laughs> พอเพียงว่าปลาดุกมีเกียรติก็มีว่าซั่นว่าบ่ทันได้เสียเรา
ปลาไหล ปลาไหลมีเจ็ด
โอ้ยปลาดุกบ่เนี่ย โอ้ปลาคอครับ หลงแต่ว่าปลาดุกพอจะวานมีเกียรติอยู่นี่ หลายเลยครับพี่น้องนี่ไล่ไล่ไล่ให้มันลงกลางๆกันสิครับนี่ ไล่ลงไปตัวจับบ่ได้ก็หลายตัวบักใหญ่ครับส่วนส่วนมากสิเป็นตัวใหญ่แหละจับบ่ได้ครับ จังมาเบิ่งกันอีกครับนี่อายุข้างล่างมันสิได้หลายปานใดสิก็บ่ได้ตั้งเป้าเพราะว่าป่ามันบ่ได้ปล่อยครับป่ามันเป็นป่าธรรมชาติครับ มีแต่ปลาดุกปลาคอนี่แหละครับ ส่วนมากปลาพวกปลา อันนั้นก็สิบ่เห็นดอกครับได้ดูฮะ เออพูดละครับ กว้างนี่โอ้ยาวความยาวสิประมาณสามสิบเมตรครับ สามสิบเมตรกว้างสิประมาณสิบห้าเมตรได้อยู่ครับนี่ แต่ว่าลึกเด้ครับนี่ลึกประมาณสี่เมตรครับนี่ ว่าท่านได้บกดีก็เจ้าน้ำก็ซึมลงไปเรื่อยก็สูบออกไปเรื่อยครับ แต่ว่าป่าพุ่นละครับป่ามันสิอยู่ อยู่ข้างล่างหมดเลยครับพี่น้องแต่ว่ามันเลิกครับเพียงพุ่นละเพียงเอวพุ่นได้ลงไปตมครับทั้งตมทั้งน้ำเลยครับว่าท่านนะครับ เฮ้ยดูหายัง
เขียนหน่อย
โอ้ปลา ปลาไหลครับ ปลาไหลก็สิหลายอยู่ครับเห็นหูหลายอยู่ครับ สองวันเต็มๆได้ปะท่านบ่ล่ะ ปลาเจ้าของแท้ๆมันเป็นคือเอาง่ายแต่ปลาลักๆคนบ่เป็นเด้อคนผู้นี้ <laughs> แต่ย่องๆมึงละโอ้รุ่นนี้ก็พอดีความงามพอดีครับ ถือเบ็ดก็ไว้เบ็ดขาดก็ได้เด้ รุ่นนี้ก็ได้ มันดึงแห้งเลยครับมันกำลังดื้อนะ กำลังเป็นบ่าวสนอยซ้ำกันกับผู้ไทยอยู่ในมือกล้องครับบ่าวสนอย <laughs> อันนี้บ่าวสนอย ปลาหลายเด้อครับพี่น้องพุ่นล่ะ หังไล่ไล่ลงไปสิครับไล่ออกไปจากขาวริมซะก่อน ย่ำไหนจังสิไปต้อมเอามองเดียวเดียว โอ้ยอันนี้อยู่ริมสระเลยครับพี่น้อง มันปลูกไว้ผักหอมผักซี่ นี่คุณแนวผักครับ งามหลาย พูดพูดพูดพี่น้องบ้างโอ้ยผู้เล่นก็เล่นครับเพิ่นว่าเพิ่นเก่งก็โง่เพิ่นได้เล่นขี้ตมว่าซั่นว่าอันอันแต่แย่บ่ได้บ่ได้เก่งทำบักหลาจ้อยเพิ่นว่าเพราะแต่แย่บ่ได้เล่นตม
ตอนผมเล่นแต่
อืม พอ ประเมินกันนะการที่เบิ่ง มันสิได้หลายปานใด
อ้าว
ครับผม
เอ้ามันว่าละสามตัน
สามตันแล้วผมว่า <laughs> สูบนี่มันประมาณสองมือแล้วป่ะ
เอาเมื่อไหร่อีกแตกหนึ่ง
อ๋อเมื่อไหร่อีแจกหนึ่งครับก็สิได้อีแจกนั่นก็สิได้ประมาณตันสอง
เนี่ย
อืม อันอันซุ่มทยอยเอาไปเรื่อยๆเอาทีละถุงปุ๋ยไปกับว่านับได้ครับ พ่อแอว่า <laughs> โอ้อันนี้สาสานี่มันเป็นสาตะกอนบ่ป่ะ
จังหวะ
อืมแต่ว่าขันจกขึ้นน้ำเรื่อย
โอ้ก็จะพามีบัวนี่
อืมแต่ว่าขันตะคามีบัวนี่บ่เอาขึ้นจักเทีย
บ่
ปลาก็บ่ขึ้น
อืม
เออแต่ว่าก็สิหนีไปตามธรรมชาติหลายๆเพราะว่าน้ำรวงได้บางนี่ครับเนาะ น้ำมันรวง ก็เอาไว้ให้งัวให้กล้วยฮะ งานบัวนี่ก็เป็นตะจกอยู่ดอกจกของนี้สักปีนี้เนาะ เออจกของนี้เอาลงอีกแค่สองเมตรพอดี
โอ้ย
ร้อยบ่ว่าเลือกครับมันออกน้ำก็เนาะ <laughs> จกให้มันออกน้ำเด้อครับน้ำบ่อไม่มันเป็นสาวน้ำฝนบัดนี้บ่ได้อ่อนซ่อนได้น้ำฝนบัดนี้น้ำบ่อก็มีแล้วแล้วว่า ปลานี่เขาบ่ได้ปล่อยนะพอเนาะปล่อยบ่ได้ดอกปล่อยบ่เหลือ แต่ปลาก็สิมีแต่ตัวใหญ่แหละครับเพราะว่าอยู่อยู่แถวนี้อ้าวนี่มันสิมีแต่สานี่ครับสาสาบ่อนี่บ่อเดียว อันที่ <coughs> เอ่อที่ใหญ่ใหญ่ ออกมานี่ก็สิวางใส่ออกมานี่ก็เป็นห้วยเด้อครับพี่น้องนะประมาณสิบเมตรนี่ครับเป็นห้วยติดกับริมห้วยก็ว่าได้ครับ อันมองเลี้ยวไปไกลนี่มันเต่าท่านเด้อครับมีตัวแนวเด้ รอนี่มีส่วนตัวอย่างบ่มีแต่ผีของก้อยกับผีปอบแต่ละที่นี่พอพอแย่แล้ว <laughs> มีมนต์ขัง กินมาแล้วแล้ว อืมเออ สัตว์เออสัตว์บกสัตว์โคกแล้วมากินแต่พระฤาษีพระอันพระแย่ว่า <laughs>
ว่ากับนิน แล้วแต่ว่ากับนินไง
เออ เบิ่งเอาเลยครับพี่น้องพุ่นอันนี้น้ำน้ำน้ำสูบออกมาเลยครับน้ำสูบมาฟังทางนี้ครับ เบิ่งเลยครับพุ่นล่ะ เต็มให้หน้าแต่ว่าน้ำเอออยู่หม่องนี้เลิกอยู่เด้อครับนี่ ว่าล่ะ สมกับว่าสูบแต่ ไม่ได้สองมือแล้วล่ะพอดีเลยบก แต่ว่าท่านได้บกคักเดี๋ยวขอดเอาตรงตรงกลางอยู่ครับ เตรียมเตรียมอีกเนาะพอเนาะ ขึ้นนั่นก็ขึ้นเมื่อแล้วก็ได้หลายอีเด้ครับบ่เป็นเว้าเล่นเด้ ปลา มีแต่ตัวสมควร ปล่อยไว้ฮอดสงกรานต์สิบ่ทำตัวทำอันซุปเข้านี่บ่พอ <laughs> ย่านอยู่แล้ว พอดีได้ขึ้นมาก็ปล่อยลงนี่ลงนี่เลยครับ คันมันขาดคันมันออกได้ก็ลงในสายเจ้าของคือเก่าครับ ไปใช้ เดี๋ยวจะพอสิไปเบิ่งอันพาพี่น้องไปเบิ่งเด้ออันหม่องที่เอ่อที่เพิ่นได้เพิ่นเอาขึ้นไปไว้เทิงนั้นครับ นี่ก็ อยู่ว่าอยู่อยู่อยู่ข้างล่างที่มันเหลือนี่มันหลายเด้อครับนี่ปลาเพราะว่าหยังปฏิภาวานปลามันมันน้ำตมมันเลิกครับ ถ้าสมมุติว่าบ่มีบัวบ่มีตมนะพอเนาะ เอ่อคันว่ามีไม่ได้ตมก็ได้ได้ง่ายครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดเอา ตัวปล่อยให้น้ำมันบกซะก่อนเฮาปล่อยทิ้งไว้ให้แล้วบ่ต้องไปนั่นมันนะครับมันยามเวลามันขึ้นขึ้นหัวเฮาก็จับเอาค่อยจับเอาจับเอาครับ โอ้ยฝุ่นละพัก ครับ โอ้ยมันยากดอกว่ามันยากดอก โอ้ย ผักปลูกไว้มันก็สิกินมันก็สิเกิด เฮ็ดจั่งใดก็งามครับผักอยู่เพราะมันอยู่กับน้ำก็เป็นธรรมชาติเพิ่นปลูกบ่บ่ได้ใส่สารอิหยังเด้ครับ บ่มีสารพิษบ่มีปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปลูกไว้กินเองครับ บรรยากาศนะพี่น้องพุ่นล่ะ ตามท้องไร่ท้องนาคิดพ้อบ่ผู้ใดเกิด อายุ <coughs> เอ่อสี่สิบขึ้นนี่ครับ คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆนี่ครับเบิ่งเอา เด็กวัยรุ่นสมัยใหม่ซุมื้อนี้ก็ บ่มีความทรงจำทรงจำแบบนี้เลยครับ แต่ผู้ใดเคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือว่าอยู่ตาม เอ่อบ้านนอก อีสานบ้านเฮานี่ครับนี่แหละครับภาพเก่าๆหาเบิ่งยากอยู่เด้ครับพี่น้องส่วนมากคนสิเอ่อไปตามวัตถุนิยม ในเมืองในหยังแหน่พุ่นล่ะว่าความเจริญนำแหน่ครับ บางคนก็รสนิยมสูงแต่ว่ารายได้ต่ำขาดทุนก็สร้างมันเพิ่นว่า จักว่าแนวใดดอกคนก็ได้บ่คือกันครับพี่น้อง ซั่นคนไทยก็บ่เป็นหนี้หลายดอกครับรวยย้อนหนี้ก็บ่สู้คือกันครับพี่น้อง ครับผมนี่ก็เป็นบ้านเป็นเฮือนของพ่อแอ๋แต่ว่า อยู่กลางทงพุ่นเด้ครับพี่น้องแต่ว่า อ่าเป็น ของใช้ของสอยไอ้ เป็นคือว่าไฟเข้ามาฮอดแตะโดนแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เดี๋ยวข้างหน้าเพิ่นก็อยู่พุ่นละ คอกคอกกล้วยเพิ่นครับ กล้วยสิบกว่าโต ไก่ไก่ประมาณห้าสิบตัวพุ่นนี้ครับไก่เพิ่นมันปล่อยไปตามธรรมชาติเลย ครับนี่คุณแม่ก็ว่าได้ครับ ไม่หยัง ไม่หยังคือว่า อันนี้ธรรมชาติอีหลีครับพุ่นล่ะ อยู่ข้างหัวข้างอันนะครับอันนี้กะเพรา นี่มักเอิก มักเอิกเลยครับนี่ อันนี้มักเขีย อุ้ยสะหวันพี่น้องมีน้ำตรงน้ำทานี่ บรรยากาศจะบริสุทธิ์เลยครับพี่น้อง เป็นอาหารการกินนี่ก็คือ แทบสิบ่ได้ซื้อครับก็สิซื้อแน่แต่ผงชูรสเท่านั้นแหละกับน้ำปลา เขามันหลายผมมิตรขาย นี่เออ คลิปนี้จบแค่นี้เด้อครับเด้อพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมเลยพี่น้อง ลงตรงลงตา พูดนะครับอันนี้ใบไอ้ผงชูรสครับแม่นบ่เป็นเอื่อนว่า ภาษาสองถิ่นเอื่อนว่าผงชูรส คณะเม็กซิกันล่ะครับ เบิ่งเอาเลยพูดละ ขอบคุณมากครับ